โยมเขาออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาเห็นไหมละ่ะทุกวันนี้นั่น,นออกกระแสข่าวดังด้วยเห็นไหมละ่ะพระเรานี่อายไหมละ่ะนั่น,นะถ้าเป็นเรานี่แทรกเวรเดินหนีแล้วเราไม่เคยทําที่เรื่องไหนที่มันผิดธรรมผิดวินัยนี่นี่ก็เ,เห็นก็เต็มโลกเต็มตงจารนี่ไหมละ่ะพระเรานี่เลอะเทอะจริงๆนะเห็นไหมบาสหลิการเขาออกมาอายเขาไหมละ่ะนั่นแต่พวกเราผิดธรรมผิดวินัยอยู่ไปรกราบโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์ซชไปรกราบแทบเท้าคนนู้น ทั้งงี่เง่าขนาดนั้นเขายังรู้ทรร,รู้วินัยรู้บุญรู้บาปเขาออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาแต่พระเรานี่เป็นผู้ทําลายหลักธรรมหลักวินัยเป็นผู้ทําลายศาสนาจับเงินจับทองใช้เงินใช้ทองหอบเอาโอยดูกระพี่นาดูที่เหมือนเปตรตเหมือนผีเหมือนสัตว์นรกเหมือนพวกยาจกขอทานเหมือนพวกตายอดตายอยากพี่นาดูที่ เห็นไหมโยมเข้ามาปกป้องศาสนาโอ้ยเราเรียงยังสาธุการนี่นะถ้าเราผิดขนาดนั้นถ้าเราเป็นพระประพิทนั้นเราจะไปกาบเท้าโยมคนนี้เลยเห็นไหมล่ะเขาจริงเอาจังจริงๆนั่นแหละก็สาธุกับไอ้ญาติโยมเขากลุ่มนี้ด้วยนะเก่งจริงๆนะเราฟังดูโหไม่ได้สนใจกับไอ้หน้าอินหน้าปมหน้าพระเถรลานุเถรลคนไหนเลยไม่ยุ่งเลยนี่คือความเป็นจริงซัดเลยซัดแหลกเลย นั่นและก็า้าทุกการกับญาติโยมกาด้วยเขาจริงเก่งจริงๆนะเป็นผู้ที่แตกฉานในพระเตยมีโรกด้วยเป็นผู้ที่แตกฉานเรื่องเขาเรียกว่าอะไรล่ะในกะทูธรรมศึกษาแค่นี้แตกออกไปแค่นั้นหาทยายเรื่องธรรมะนี่โหย้ยไม่มีใครที่จะ,จะทันเลยนะเก่งระดับนั้นนั่นและเขาปกป้องพระพุทธศาสนาได้บุญมากได้อานิสงส์มากแต่พระเราเป็นผู้ทําลายศาสนาน้องพี่นาดูที่ การจะใช้จ่ายเด่นในเรื่องทองมันก็มีในหลักธรรมหลักวินัยใช่ไหมละ่ะมีวัยวจกรของวัดเป็นผู้รับให้มีวัยวจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายใ,ให้ก็สมบณ์บริบูรณ์อยู่แล้วเนีย่ยไปหาเปรตหาผีหายมันอะไรอาโยมเขาไหมล่นั่นสมคนที่จะไปกราบเท้าโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์นัน่นพระเรานี่ดูที่พี่านาดูที่นี่เราไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่เราข้างเข้าข้างพ่อเราครูเราผู้เลือดผู้ประเสด็จคือพระเจ้าก็คือธรรมคือวินัย นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าพระพุทธเจ้านี่ไอ้ดับขันปณนิพพานไปแล้วตายไปแล้วก็แล้วไปนั่นหลักธรรมหลักวินัยรู้ได้ยังไงว่าเป็นของจริงและของปลอมรู้ได้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตารต้องเข้าใจด้วยนรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงบุญบาปเป็นยังไงความเคารพเกิดนี่เข้ากันได้โดย่าเข้ากันได้โดย่าสารกยบุตรพุทธชีโนรุเห็นไหมละ่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นอุบาตุกติกา นั่นโอ้ยมันน่าเกลียดนะไอ,อ้พระเรานี่เนะี่ยเป็นพูดทําลายจสาสรานก็เห็นไหมละ่ะงานบุญบ้องไอยเต็มอยู่นั่นผ้าเหลืองเต็มอยู่นั่นรถพระขูยศนั้นยศนี้เต็มอยู่นั่นเปรตผีไม่พระเรานั่นอนะ่ะแต่ไม่มีใครเข้าไปดูแลมิจฉาการปกป้องกันนี่แหละความเสื่อมยุคมิขสันตีไหมกุลียุคเกิด้วยอย่างนั่นเข้าใจหรือยังตอนนี้นะั่นเราน่าจะรวมตัวกันรักษาหลักธรรมหลักวินัยด้วยกันนะพวกพระเรานี่นะนั่น น่นเห็นไหมพระองค์จักรพราดท่านก็บอกก็พอถือพระเรานั่นเยอะๆเนี่ยหยุดทําลายศาสนาได้แล้วพอแล้วละก็ไม่ยอมแม้พระองค์จะพูดยังไงเชศยังไงก็ตามแต่พวกเราไม่ยอมกระทําเห็นไหมละ่ะนี่ความเสื่อมอุลียุคยุคมิกสันยีเกิดแล้วใกล้จะจมแล้วใกล้จะพิชหน้าแล้วนั่นแหละคนไม่มีศีลและธรรมแล้วเห็นไหมละ่ะเต็มโลกเต็มสงสาร ปีตบ่าเราก็เห็นนี่เดินดุมดุมเออไม่ใส่เสื้อบางทีก็ไม่เอาไม่ใส่กางเกงเอาอะไรปิดไว้เล็ก,ลกๆน้อยๆเดินเต็มอยู่นั่นเพราะอะไรเพราะคนที่มีศีลธรรมความใจนั่นนั่นไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายพอกันปอกันปอกันกน,นี่พูดให้ฟังนะถึงเพราะว่านี่ใกล้เทศกาลบวรณาออกพรรษาแล้วเหลือวันเดียวก็วันพรุ่งนี้พวกเราทําดี พร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรืออย่างตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่สอนเราด้วยเหตุด้วยผลหรือว่าทำตามใจของตัวเองอ้าวก็พิจารณาเอาวัดวาอารามนั้นนั้นก็เช่นเดียวกันทำตามทำตามบินไหหรือไม่เฮือตนเป็นพระเป็นอุบาตุวิกาตามทำตามวินไหนหรือไม่ก็พิจารณาเอาตามนั้นนะเพียงพูดให้ฟังเราไม่เข้าไปก้าวไก่นะ เพราะผู้ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาต้องมีพละงกำลังมากมีบริษัทบริวารมากเป็นผู้ที่อาจผู้ที่หานจริงๆจึงจะสามารถปกป้องพระพุทธศาสนาได้เอ้ยเรานี่มีพระไม่กี่ลูกอุบาสกอุบาสิกาก็มีไม่กี่คนแล้วก็มีแค่นี้นั่นสอนไปถึอสอนมาสิบกว่าปีละตุ้มเป๊ะเป็นบ้าเป็นบอก,กันไปสอนทางดีไม่ยอมรับ ยอมรับไปทางชั่วนั่นนั่นมันก็เลยจมไปจมไปจมไปผลสุดท้ายมันก็เละตุ้มเปยุคมิขสันจีกุรียุคมันเกิดด้วนะลูกนะสอนไปทถิดไม่มีประโยชน์นั่นอายอุบาสกอุบาสิกาเขาผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงเอ้พวกเรานี่มันเป็นเปรตเป็นผีกันนี่ยนั่นแหละว่าถ้าเราเป็นพระกลุ่มน,นั้นโอ้ยเราแทบเป็นดีๆเท่ะเพราะเรามีความละอายนี่เด็กพระพวกเรามันน่าดั้งขนาดไหนเอาเราวิ่งหนาดูที่ ด้านไม่ด้านก็ออกโตเจี้ยวเลยหอบเกินหอบทองให้เห็นเลยเห็นไหมละ่ะจุมพิษเงินจุมพิษทองให้เห็นเลยบ้าไหมดูเองเป็นบ้าก็ยังไม่ทราบนั่นเลยถ้าจะพูดถึงตามหลักธรรมหลักวินัยสัญญาวิปปาราสด้วยจิตตะวิปปาาสด้วยเป็นหัวเรือใหญ่เป็นหัวจักใหญ่นำพาอุบาสกปฏิการลงนรกนั่น เห็นไหมล่ะห <ame> ัวหน้าพาเป็นยังไงมันก็ไปอย่างนั้นนั่นเยอะๆก็จมในนรกอ้าวผู้ที่ไปสวรรค์นี่นี่เท่ากับอะไรล่ะเม็ดจรายในกำมือผู้ที่ไปนรกเท่ากับเม็ดพายเม็ดหินเม็ดจรายในโลกมนุษย์ถ้าจะพูดถึงนะเบียเปยกันอุ้ยยากนะลูกนะนี่เม็ดจรายในกำมือนี่ผู้ที่ไปสวรรค์ไปสุขตินี่เม็ดจรายในกำมืออ้าวนับดูนะเม็ดหินเม็ดจรายในกำมือมมนไม่มากนะแต่เม็ดหินเม็ดจราย นี่ในโลกนี้เท่าไหร่ล่ะนั่นแหละไปนรกนี่เราไม่เข้าไปก้าวไก่นะเก่งพูดในฝัังเท่านั้นนี่โอ้ยเราเห็นแล้วมันทาได้ยังไงนั่นเราลองดูนะพิจารณาดูนะลูกนะถ้าจิตใจเป็นพระเป็นสัมมณะจริงจริงจะไม่กล้าทําไม่กล้าผิดพระวินัยพระครพพุทธเจ้ายกเว้นไม่ใช่พระไม่ใช่สัมมณนะจริงจะกล้าทําเป็นพวกหน้าด้านใจด้านพวกนี้ยาบโดนที่สุด ก็หยาบโลดด้วยกันนั่นแหละทั้งพระด้วยทั้งอุบาสุติกาด้วยนั่นพอกันเลยในกลุ่มๆนั้นเม้นมีกูบาอาจารย์ไปบอกไปสอนว่ามันไม่ใช่นะพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้นะก็ไม่ยอมฟังฉันพอใจทําผมพอใจทํอาจารย์พอใจทํานั่นก็ไม่ได้แปลว่าพวกนี้เลยเวลาตายนี่เสียดายเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนรกนะพวกนี้ต้องจมในมหาอเวจีนนรกเอาเงินจ้างลงนรก ดูเข้าใจหรือ,อยังเอาเงินจ้างไอ้ไอ้จ้างทางหรือว่าจ้างเขาจะพูดถึงตามภาษาธรรมบอกว่าเอาขนเงินขนทองที่น่าจะสร้างบุญสร้างกุศลกับขนเงินขนทองไปจ้างทําสร้างบาปกุศลดูเข้าใจหรอ,อยังนั่นเงินน่าจะมีประโยชน์นะนี่เงินทองน่าจะมีประโยชน์ในการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นทางเดินทางเข้าสู่สุคติแต่เงินทองนั้น กับเป็นการสร้างบาปอุสุกาบ,บาปอกุศลเข้าสู่ทุกขติโห้ยเห็นแล้ก,ก็เถื่อนใจเรานะเราถึงพุทธเจ้าถ้าพุทธเจ้าพราะองค์ยังสมงมุทชนยู่นี่โอ้ยไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะสะอาดสะอาดสงาด่างามศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาว,วิสุทธิ